บอกไม่เล่นแล้วขับมาอยู่เลนขวาแล้ว ก็ยังสาด เธอสาดรอบแรกฉันรถล้มเสียหลักแล้วก็คือเข้าโรงพยาบาลบอกเลยว่าเจ็บไปหลายบาทนะ ก็แจ้งความแล้วเหมือนกันนะคะ อันนี้คือใบแจ้งความ
กลายเป็นประเด็นดราม่าที่กำลังเป็นกระแสในขณะนี้ ภายหลังจากผู้ใช้ TikTok พิมพ์เจียง โพสต์คลิปหลังคนสาดน้ำใส่ในช่วงสงกรานต์ทั้งที่แจ้งแล้วว่าต้องไปทำงาน จนทำให้รถจักรยานยนต์ล้ม เธอจึงไปแจ้งความเพื่อเอาผิดคนสาดน้ำแต่กลับมีคนเข้ามาคอมเมนต์ส่วนเจ้าของโพสต์ ล่าสุดเจ้าตัวได้เปิดเผยว่า ตนไม่อยากเล่นน้ำในวันสงกรานต์ในวันดังกล่าว เพราะตนต้องไปทำงาน ในจังหวะที่ตนขี่จักรยานยนต์ไปทำงาน ตนไม่ได้ขี่เร็ว และอยู่ในเลนขวา พยายามระมัดระวังที่สุด เมื่อเห็นกลุ่มคนกำลังเล่นน้ำตนก็ตะโกนสุดเสียงว่า อย่าสาดกำลังจะไปทำงาน แต่เขาก็สาดจนทำให้รถล้ม ผู้ที่สาดก็ไม่ได้เข้ามาช่วยเหลือ มีแต่ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ เข้ามาช่วยนำส่งโรงพยาบาล ขณะกำลังออกจากโรงพยาบาล ตนก็โดนสาดทำให้รถล้มอีกรอบ ทั้งที่ตนก็บอกแล้วว่าอย่าสาด ซึ่งตนได้รับบาดเจ็บที่แขนขวา จนต้องยกเลิกงานในวันนั้นไปเลย จากนั้นตนได้ไปแจ้งความเรื่องรถล้ม ส่วนวันนี้ได้ไปแจ้งความเรื่องไม่ประสงค์เล่นน้ำสงกรานต์เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังขอกล้องวงจรปิดทั้งสองจุด และหาหลักฐานเพิ่มเติม เพื่อเอาผิดคู่กรณีทั้งสองคน ส่วนการที่คนวิพากษ์วิจารณ์ เรื่องที่ตนเองไปเล่นน้ำสงกรานต์ก่อนวันเกิดเหตุ ก็ไปเล่นน้ำจริง และเล่นอย่างเต็มที่ในโซนที่มีการเล่นน้ำแต่คนไม่ได้พร้อมที่จะเล่นน้ำสงกรานต์ได้ทุกวัน นอกจากนั้นมีชาวเน็ตบางกลุ่ม ก็ออกมาบอกว่า ถ้าไม่อยากเล่นทำไมไม่อยู่บ้าน ตนมีงานต้องทำและต้องใช้เส้นทางนี้ ซึ่งเป็นเส้นทางเดียวที่จะไปทำงาน ตนก็ตะโกนบอกตลอดว่า อย่าสาดทำไมถึงยังสาด ทั้งที่กฎหมายก็ออกมาแล้ว คุณจะเล่นก็เล่น แต่อย่าสาดคนที่ไม่พร้อม อย่าสาดคนที่ไม่เต็มใจให้สาดได้ไหม มีสติในการเล่นสงกรานต์กันด้วย งานเข้าอีกแล้วสำหรับนักร้องสาวอินดี้อย่างกระต่ายพรรณนิภา หลังมีคนจับจิ้น เธอกับเพื่อนร่วมวง ทอเกียรติศักดิ์แต่ทั้งคู่ก็ได้ออกมาปฏิเสธ ว่าไม่ได้เป็นอะไรกันอย่างที่หลายคนเข้าใจ
ไม่ใช่แฟนนะครับทุกคน
ก็คือพวกเราเนี่ยอยู่วงเดียวกัน คือพี่หนูอะงานคอนเสิร์ตกระต่ายพรรณนิภาก็คือจะมีกระต่ายพรรณนิภาเลย แล้วก็จะมีพี่ทอด้วย ก็คือไปงานนำกันพี่ทอก็เป็นนักร้องชายกระต่ายก็เป็นนักร้องผู้หญิงเนาะเอาความจริงว่าเป็นแฟนว่ามันแฟนไหน
ไม่ใช่แฟนกันนะครับ
นอกจากนั้นทางด้านเพจดัง อีกี้ขยี้ข่าว แม่ทุกสถานบันเทิง ได้ออกมาแฉซ้ำอีกว่า อีฟแฟนเก่าทอเกียรติศักดิ์ออกมาแฉว่าคบกันมา 7 ปี แต่แพ้คน 7 วัน หลังถูกบอกเลิกแบบไร้เหตุผล เมื่อปลายเดือนมีนาคม 2567 ซึ่งวันที่บอกเลิกเขาทออยู่กับกระต่ายพรรณนิภาที่ทะเล ตอนนี้อยากให้ผู้ชายออกมาพูดว่าเขาเลิกและคบกับกระต่ายวันไหน แล้วกระต่ายรู้หรือไม่ว่าเขามีแฟนอยู่แล้วปรอย่างไรก็ตาม เมื่อช่วงเดือนเมษายน ทางฝ่ายชายได้มีการออกมาประกาศว่าโสด แต่ยังมีแชทหลุดเหมือนเคลียร์กันไม่ลงตัว ก็ต้องรอชมกันต่อไปว่า ฝั่งนักร้องจะออกมาแก้หรือโต้กลับอย่างไร เพราะดูท่าทางแฟนเก่าจะยิงคำถามมาแค่ฝ่ายชาย ไม่ได้มุ่งไปที่ฝ่ายหญิง ต่อมาทางด้านทอเกียรติศักดิ์ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว โดยชี้แจงว่า ผมขอใช้พื้นที่ส่วนตัวของผม เพื่อออกมาชี้แจงประเด็นดราม่าที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ เป็นครั้งสุดท้าย ผมกับแฟนเก่าเลิกลากันแล้วครับ ซึ่งผมเป็นคนขอเลิกลาเอง และน่าจะทำร้ายจิตใจเขามาก ผมยอมรับผิด แต่ไม่ได้เกิดจากการมีมือที่3หรือเพราะมีใคร ผมอยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ ตามเส้นทางความฝันของผม สุดท้ายนี้ ผมขอโทษทุกๆคนที่ได้รับผลกระทบด้วยนะครับ ส่วนทางด้านกระต่าย ภายหลังจากที่ได้เกิดประเด็นดราม่ายังไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวใดๆ ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นยังไง ตบตาธนาคาร สาวพาลุงไปกู้เงิน ทั้งที่ไม่หายใจแล้วกำลังเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงในขณะนี้ ภายหลังจากเว็บไซต์ข่าวต่างประเทศ รายงานว่ามีหญิงรายหนึ่งได้เข็นร่างของคุณลุงตนเองไปที่ธนาคาร เพื่อขอทำสัญญากู้เงิน และขณะที่ร่างของคุณลุงบนรถเข็นนั้นไม่หายใจแล้ว ตามรายงานระบุว่าขณะที่คอของคุณลุงพับลงตั้งไม่ตรง แต่หลานสาวพยายามตั้งคอขึ้น เธอใช้มือประคองไว้ เธอแกล้งทำเป็นกำลังคุยกับลุง บอกให้เขาเซ็นเอกสารเงินกู้ต่อหน้าพนักงาน คุณลุงได้ยินหรือเปล่าคะ คุณลุงต้องเซ็นเอกสารนะ หนูเซ็นไม่ได้ เซ็นชื่อตรงนี้ และเลิกทำให้หนูปวดหัวได้แล้ว คือคำที่เธอแกล้งคุยกับร่างที่ไร้วิญญาณของลุง เพื่อตบตาเจ้าหน้าที่ธนาคารว่าเขายังมีชีวิตอยู่ พนักงานธนาคารพูดว่า ฉันเห็นในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ไม่ใช่สิ่งที่ถูกกฎหมาย ลุงดูไม่ค่อยสบาย ลุงดูหน้าซีดมาก หลานสาวเอริกาตอบกลับว่า ลุงก็เป็นปกติแบบนี้ และพูดกับลุงว่าไม่สบายหรือเปล่า จะกลับไปโรงพยาบาลอีกไหม พนักงานธนาคารเริ่มสงสัย และบันทึกคลิปของทั้งคู่ไว้ ก่อนที่จะเรียกรถพยาบาลฉุกเฉิน สิ่งที่ช็อกที่สุด กู้ภัยยืนยันว่า เปาโล โรเบโต บรากา ชายวัย 68 ปี เสียชีวิตแล้ว ก่อนที่หลานสาวจะลากร่างของลุงไปธนาคารด้วยรถเข็น ตำรวจจับกุมเอริกาข้อหาหลอกลวง และเปิดเผยว่าเธอพยายามจะกู้เงิน 17,000 เรอัลบราซิล 119,090 บาท สืบเนื่องจากกรณีนางประภัสราหรือน้องอุ๋มอิ๋มอายุ 31 ปี ลูกสาวของนายประวิตรนายอำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษที่เสียชีวิตเมื่อวันที่ 15 เมษายน 2567 ขณะเล่นน้ำสงกรานต์เนื่องจากป่วยเป็นโรคหัวใจได้เกิดภาวะช็อกหัวใจเต้นผิดจังหวะและล้มลงขณะเล่นสาดน้ำสงกรานต์กับเพื่อนๆญาติได้แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าช่วยเหลือแต่ขณะเกิดเหตุถนนโดยรอบศาลหลักเมืองมีรถเต็มท้องถนนเนื่องจากมีประชาชนมาเล่นน้ำสงกรานต์กันเป็นจำนวนมากนายประวิตรนายอำเภอพยุผู้เป็นบิดาเล่าว่าวันเกิดเหตุน้องอุ๋มอิ๋มได้ไปเล่นน้ำสงกรานต์กับเพื่อนๆซึ่งก็เล่นตามปกติท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนจัดมากต่อมาเวลาประมาณ 19 นาฬิกาน้องอุ๋มอิ๋มซึ่งโดนสาดน้ำมาเป็นเวลานานประกอบกับสภาพอากาศร้อนทำให้เกิดการช็อกล้มวูบหมดสติเพื่อนๆได้ช่วยกันปฐมพยาบาลอย่างเต็มที่พร้อมแจ้งกู้ภัยช่วยเหลือแต่เนื่องจากรถติดและมีประชาชนจำนวนมากทำให้กู้ภัยไม่สามารถเข้ามาได้สะดวกพอกู้ภัยมาถึงปั๊มหัวใจน้องอุ๋มอิ๋มได้เสียชีวิตก่อนที่จะนำตัวส่งโรงพยาบาลกันทรรักษ์น้องอุ๋มอิ๋มได้ป่วยเป็นโรคหัวใจและแพทย์ได้ทำการผ่าตัดรักษาเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาอะไรทั้งนี้ที่ตั้งศพของนางประภัสราอยู่ที่วัดป่าเบญจรักษ์ตำบลเสียวอำเภอเบญจรักษ์จังหวัดศรีสะเกษเพื่อประกอบพิธีทางศาสนามีญาติพี่น้องมาร่วมกันไว้อาลัยและช่วยงานศพกันอย่างต่อเนื่อง
แล้วผมก็ให้สัญญากับตัวเองแล้วว่าผมจะไม่ทำให้พ่อเป็ดเสียใจผมจะไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแน่นอนผมจะปรับปรุงตัวอะไรที่ผมทำผิดไปแล้วผมจะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นผมจะลบภาพเดิมๆที่ทุกคนจำผมจะเป็นจักรบุ๋มคนใหม่ให้ทุกคนดูครับ
ภายหลังจากที่ตลกดังจักรบุ๋มเชิญยิ้มหรือนรเศรษฐ์ทรงกรดตกเป็นข่าวเฉาถูกป้าปูนาขึ้นป้ายทวงหนี้เกือบ 300,000 บาทจนกลายเป็นเรื่องราวถูกวิจารณ์อย่างหนักและยังได้เผยว่าต้องหาเงินใช้หนี้วันละ 40,000 บาทซึ่งเจ้าตัวยืนยันจะไม่ชิ่งหาเงินทยอยปิดหนี้ทีละคนจนกลายเป็นประเด็นดังที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างหนักถึงขั้นนามสกุลเชิญยิ้มนั้นถูกแซะว่าเตรียมตายยกรังมาแล้วโดยหลังจากนั้นจักรบุ๋มเดินหน้าขายของหาเงินต่อจนล่าสุดในงานตลาดเชิญยิ้มเชิญอร่อยที่เซ็นทรัลมหาชัยนั้นโดยทางด้านจักรบุ๋มก็ได้เดินทางมาร่วมงานเปิดบูธขายของที่เซ็นทรัลมหาชัยในงานตลาดเชิญยิ้มเชิญอร่อยในโอกาสฉลองก่อนบ่ายคลายเครียดครบรอบ3ทศวรรษซึ่งในงานนี้เป็ดเชิญยิ้มได้ให้พื้นที่กับจักรบุ๋มในการเปิดร้านขายปลาร้าทอด
มันเป็นวันที่ผมได้โอกาสใหม่ได้ชีวิตใหม่จากคนที่มีพระคุณที่สุดสำหรับชีวิตผม ได้ให้ที่ผมยืนในการที่จะทำให้ผมตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเพื่อจะ นำเงินรายได้ทั้งหมด รีบไปใช้หนี้ใช้สิน แล้วผมก็จะทำตามคำที่พ่อสอนทุกคำ
จากนั้นภายในงานระหว่างที่จักรบุ๋มกำลังขายปลาร้าทอดอยู่นั้น เป็ดเชิญยิ้มหนึ่งในผู้ก่อตั้งคณะเชิญยิ้ม ก็เดินมาหาที่ร้าน พอได้เจอจักรบุ๋มก็รีบออกมาหาและก้มกราบเท้า พร้อมพูดขอบคุณที่ให้โอกาสมาทำมาหากินขายของในงาน ผมพร้อมที่จะสู้ทุกอย่าง จะทำให้คนที่เขาให้กำลังใจ ได้เห็นว่าเมื่อผมเจอปัญหาแล้ว ผมไม่หนี ผมจะสู้และยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น และขอโทษที่ทำให้ชื่อเสียงเชิญยิ้มเสื่อมเสีย
ผมรู้สึกผมเสียใจที่ทำให้นามสกุลเชิญยิ้มแปดเปื้อนเสียหายและที่เสียใจที่สุดก็คือผมทำให้พ่อเป็ดเสียใจผมยิ่งรู้สึกเสียใจยิ่งไปใหญ่เลยคำขอโทษผมต่อให้ผมพูดเป็นร้อยเป็นพันเป็นล้านครั้งมันก็ไม่พอสำหรับสิ่งที่ผมทำลงไปวันนี้ผมรู้สึกแล้วสิ่งที่ผมทำมันผิดจริงๆผมต้องขอกราบขอโทษทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
โดยทางด้านเป็ดเชิญยิ้ม ได้ก้มลูบหลัง รับการกราบขอขมา รวมถึงลูบและก้มจูบที่หัว พร้อมบอกให้ตั้งใจทำงาน เพื่อหาเงินมาใช้หนี้ หลังจากพูดคุยกันเสร็จจักรบุ๋มถึงกับร้องไห้เลยทีเดียว